สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม วันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2568 ค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาเริ่มแล้วค่ะ หลังจากสงกรานต์แล้วเนาะ สงกรานต์ม่วนซื่นกันแล้ว สรงน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ปีละเทื่อนะคะ มีปีละเทื่อ เป็นปีใหม่ไทยค่ะ เสร็จสิ้นผ่านไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ม่วนซื่นกันเมิดทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะเนาะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ เอา มีความสุขแล้วมื้อนี้ สุขต่อกับลาวพัฒนาค่ะ ร่วมเซียนนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ร่วมคือเก่าค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ยังรอคอยเนาะค่ะ คลิปกะบ่ค่อยลงค่ะ ถ้าบ่มีลาวพัฒนานะคะ รัฐบาลไทยกะนานๆ เซียนหน่อยๆ ค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ไปหาเลขทางใดมาลงเลย เพราะว่ามีแต่ปัญหาเนาะค่ะ กะปัญหาหลายทางเด้อค่ะคุณผู้ชม คันไปหาขอเอาเลขเอานั่นเอานี่นะคะ ก็เลยบ่ออกไปดีกว่าค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่เพิ่นติดต่อออกมาสิ เพิ่นก็มีแต่ต้องการรายได้เนาะค่ะ ก็ต้องการรายได้คือกันค่ะคุณผู้ชม ผู้ทำช่องก็ต้องการรายได้นะคะ คนดูก็ต้องการรายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ผู้ให้ก็ต้องการรายได้ แต่ถ้าให้แม่นๆ นะคะ จินตนาไม่ว่าเลยค่ะ นะคะ ก็เลย โอ้ยเนาะ เอาน้องผู้ใดแม่นๆ มาเทื่อนึง คันแม่นมาสี่ห้างวด คนติดตามแน่กะคือว่าล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ที่เหนียวแน่นที่สุดอยู่ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ กะอยากกราบขอบพระคุณเลยค่ะ ใช้คำว่ากราบเลยนะคะ ก็คือน้ำใจเพิ่นงามค่ะคุณผู้ชม ทุกเซียนทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เหนียวแน่นอยู่กับช่อง บ่หนีไปไสค่ะ แล้วก็เอามาให้คือเก่านะคะ แล้วก็มีน้ำใจพร้อมซอยเหลือนะคะ รู้อยู่ว่าแนวทางที่เพิ่นให้มา เพิ่นก็คำนวณมา เพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่รู้นะคะคุณผู้ชม แต่ก็ให้มาเหมือนเดิมโดยไม่หวังอะไรเลย ซอยกันว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม ก็คือเซียนหนุ่มภูพานค่ะ แล้วก็มีเซียนอ้าย เซียนอุดร พ่อเซียนเพ่งนะคะ ที่เพิ่นเหนียวแน่นอยู่ตอนนี้ พ่อเซียนเพ่ง แล้วก็เซียนหนองหาน ปู่ 07 ปู่โคราชค่ะ เหนียวแน่นคักค่ะคุณผู้ชม อยู่ทางช่องจินตนา Channel มีกันแค่นี้อะค่ะ แล้วก็ของแอดจินเองนะคะ แล้วก็ยายนางมีเท่านี้ค่ะ ที่ลงแนวทาง แต่ว่ารัฐบาลไทยก็มีอยู่แค่หนุ่มภูพานคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เป็นหลักให้เนาะ โดยที่ไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเซียนเพ่งนะคะ ถึงมื้อก็ปิ้งมาโลด เฮงเลขเข้านี่แฮงดีใจแฮงค่ะ ทั้งๆ ที่เพิ่นบ่มีรายได้กับจินตนานะคะ จินตนาก็เลยขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะคุณผู้ชม ปีหนึ่งมาทบทวนกันเบิ่งได้ปีนะคะ ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ อยู่อย่างเหนียวแน่นมากๆ ได้ปีหนึ่งพอดีค่ะ สงกรานต์ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนากับร่วมเซียนค่ะ มีของหนุ่มภูพานคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม เซียนอาย เซียนอุดร พ่อเซียนเพ่ง ปู่คำชน เซียนหนองหาน เห็นอาจารย์ต่อยส่งมาอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะลงคลิปหน้าค่ะ บ่ทันได้อ่านไลน์เพิ่นอยู่ เห็นปิ้งขึ้นมาอยู่ เพราะหมู่บ้านนี้ เพิ่นว่าสิเฮ็ดหวยซอง จินตนาก็เลยออกความเห็นค่ะ หวยซองถ้าไม่ถูกไม่เอาตังค์ว่าซั่น จินตนาก็เลยเห็นเพิ่นแชทไลน์มาว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ ก็เลยออกความเห็นหน่อยนึงค่ะ ว่าถ้าจั่งซี้เนี่ย ก็ซอยกันออกความคิดเห็นนะคะ คุณผู้ชม ถ้าผู้ใดมั่นใจของอาจารย์ต้อย มักแนวทางของเพิ่นก็ตามเพิ่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ไปเข้ากลุ่มเข้าไลน์นำเพิ่นก็ได้ค่ะ จินตนาบ่ได้เฮ็ดกลุ่มค่ะ เพราะว่าเฮ็ดกลุ่มนี่ปัญหาคือสิหลาย คือการไปเอาแนวทางมาลงเนาะค่ะ มันยากค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ ลาวพัฒนานะคะ คุณผู้ชม ส่วนปู่โคราชกับปู่ 07 ยังไม่ให้มา เดี๋ยวจักหน่อยก็คงมาค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นฉันข้าวเช้าแล้วก่อนเนาะค่ะ ฉันภัตตาหารเช้าค่ะ เอา จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ พ่อเซียนเพ่งค่ะ วันที่ 18 เมษายน 2568 ลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม เป็นวันศุกร์ค่ะ วิ่ง 4 แล้วก็ 3 ค่ะ วิ่ง 4 กับ 3 วิน 1 2 7 8 ค่ะ 1 2 7 8 แล้วก็มีจับคู่ค่ะ จับคู่ 43 42 32 432 243 กลับกันค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ค่ะ เบิ้ลมากับ 44 22 ค่ะ 44 แล้วก็ 22 เพิ่นเน้นให้มี 43 กับ 32 ค่ะ แล้วก็ 432 423 กลับกันค่ะ คุณผู้ชม สลับตำแหน่งกันเด้อค่ะ สามตัวค่ะ แคปหน้าจอค่ะ มื้อที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นไม่เข้า ตัววิ่งก็ไม่เข้าค่ะ ชุดวินก็บ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม 20011 ค่ะ มาตามมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ว่าแนวทางสิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งใหม่ค่ะ คุณผู้ชม มาตามใหม่ เริ่มต้นใหม่หลังจากปีใหม่ไทยเนาะค่ะ มาไปเที่ยวลาวกันคืนนี้ค่ะ คุณผู้ชม ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ค่ะ ยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาวของวันที่ 18 เมษายน 2568 วิ่ง 0 กับ 8 ค่ะ 0 มี 03 04 06 03 04 06 อย่าลืม 08 นำเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าลืม 08 นำ เพราะว่ามื้อนี้อาจจะมี 8 นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ มันสิหลายคู่เนาะค่ะ คันสิเอาหนึ่งออกก็เสียดายอันหนึ่ง 8 ก็มี 86 87 84 ค่ะ 86 87 84 นะคะ ของยายนางตำลาวค่ะคุณผู้ชม เอา งวดนี้ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เบิ่งของงวดนี้แล้วก็งวดเทียบกัน บ่เข้าจักตัวค่ะ โอ้ย ที่ผ่านมานี่ว่าแม่นบ่ค่อยเข้าเลยค่ะคุณผู้ชม เอาไปต่อค่ะคุณผู้ชม ไปต่อเลยนะคะ จินตนาตื่นมาใหม่ค่ะคุณผู้ชม กินยาแก้แพ้อีกแล้ว เพราะว่าดัดผมเมื่อวานค่ะ ดัดผมลูกค้าเมื่อวาน ก็เลยกินยาแก้แพ้นะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม ของแอดจินนะคะ แอดจินค่ะ แอดจินวิ่ง 6 กับ 4 ค่ะ วิ่ง 6 แล้วก็ 4 วิ่ง 6 กับ 4 จับคู่ 61 67 69 40 43 47 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม 6 กับ 4 บนล่างค่ะ แต่ก่อนนี่ไปล่างอย่างเดียว ตอนนี้ไปทั้งบนทั้งล่างค่ะ จักว่าสูตรแนวใดค่ะคุณผู้ชม สูตรเก่าแต่ว่ามันไปแบบนั้นก็ตามไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ที่ผ่านมาไม่เข้าสักตัวค่ะคุณผู้ชม เป็นตาเมื่อยตาล้าเนาะค่ะ เอา บ่เป็นหยังดอกค่ะคุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางเนาะ เฮาก็ลุ้น แนวทางมันเข้าเฮาก็ดีใจแค่นั้น มันบ่เข้าก็คือเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ บ่ต้องซีเรียสมัน ก็มีใหม่แล้วก็ไปตามต่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เมื่อกี้มีสายเข้า จินตนาได้ขาดตอน ขออภัยค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม กะเทื่อมื้อนี้เข้าเนาะ ลาวพัฒนามันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ กะเทื่อมื้อนี้แนวทางมันเข้า ไปต่อเลยค่ะ เด่นเดินดี บัดเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม เดินดี เด่นเดินดี เข้า 0 ค่ะ สามตัว มาหนึ่งตัว คือ 0 ค่ะ มา 0 อยู่ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ ซ้ายมือนะคะ หมึกจางๆ นี่ค่ะ ใส่เอาเบิดแท้เบิดว่าค่ะคุณผู้ชม ค่ะ 890 ก็คือเข้า 0 ค่ะ เพราะว่าผลออก 20 แล้วก็ 011 ค่ะ แล้วก็งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม 18 เมษายน วันศุกร์นี้ค่ะ เด่นเดินดี 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ จินตนาว่า 8 มาค่ะคุณผู้ชม <coughs> มาริมแล้วนี่ 8 ต้องมานะคะ คิดว่าค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปค่ะคุณผู้ชม ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อนะคะ คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันที่ 18 เนี่ยค่ะ เซียนอ้ายมาอยู่นี่ ลงไปคลิปใหม่นะคะ วุ่นวายจักหน่อยค่ะคุณผู้ชม มันบ่ทันได้พร้อมอยู่ เอาค่ะ เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดร เซียนอุดรวิ่ง 4 กับ 5 ค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 เลขติด 4 กับ 5 มี 6 7 8 9 ค่ะ จับคู่ 8 ตัวไป เอ้ย 8 จับคู่ 2 ตัว 8 คู่ค่ะคุณผู้ชม 8 คู่นำกันค่ะ ค่ะ มี 46 47 48 49 65 75 58 59 ค่ะ อันนี้ลาวพัฒนาของเซียนอุดรค่ะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดคือกันค่ะคุณผู้ชม 0 กับ 1 มาอยู่พี้ค่ะ เพิ่นเอามาเป็นเลขติดเนาะ ถ้าเพิ่นเอาไปเป็นตัวเด่นก็เอา อาจจะมาก็ได้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้บ่เข้าจักตัวเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายมากค่ะคุณผู้ชม เฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่เข้าจักเซียน เอา ก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชมเนาะ สำหรับแนวทางที่ให้มาแล้วก็บ่เข้าค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเน้น 46 47 48 65 75 แล้วก็ 58 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อของหนุ่มภูพานค่ะ หนุ่มภูพานบ่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจับคู่บ่เข้า แต่ว่าตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นสี่ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม เอิ้นว่าตัวเด่นบ่ หรือว่าเป็นตัววิ่งก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ก็คือสี่ตัวนี้ต้องมาแหละจั่งซี้นะคะ ก็มาอยู่ค่ะคุณผู้ชม มาทุกงวดเลยนะคะ นานๆที่จะหลุดค่ะ ลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยค่ะ โอ้โห แตกค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะลงต่อเลยค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ ของหนุ่มภูพาน วิ่ง 8 0 1 4 แล้วก็ 1 เข้า 0 กับ 1 ค่ะ ผลออก 011 ค่ะ แล้วก็ 20 จับคู่บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมา งวดนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 18 เมษายน 2568 นี้นะคะ หนุ่มภูพานให้ 7 8 9 แล้วก็ 6 ค่ะ 7 8 9 แล้วก็ 6 จับคู่สองตัวบนล่างค่ะ 46 47 36 37 ค่ะ คุณผู้ชม สี่คู่ค่ะ สี่คู่ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งของ เทียบคู่กันเนาะค่ะคุณผู้ชม กับอันของจินตนาเด่นเดินดี มันมี 7 กับ 6 กับ 7 6 กับ 8 ตรงกันนะคะคุณผู้ชม 6 7 8 ตรงกันอยู่ค่ะ มาตรงกันเลย เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม มันตรงกันอยู่ อาจสิมาในนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม 8 นี่ล่ะจินตนามัก <laughs> คุณผู้ชมมักตัวใดก็เบิ่งเอาค่ะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาดูแนวทาง ขอให้ทุกคนจงโชคดีทุกคนนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ